น้ำตกธารารักษ์หรือน้ำตกเจดีโคะนะครับเนี่ยก็ เข้ามานิดเดียว500 เมตรเองจากถนนใหญ่ไปอุ้มผางก็ช่วงเช้าเนี่ยสวยมากท่านผู้ชมเพราะว่าแสงมันจะไปสาดส่องไงนะนี่จะให้ดูน้ำตก ถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยมากน้ำตกหนึ่งนะครับ จะให้ดูปลานะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็น้ำตกอยู่ตรงนี้ ครับ โอ้เป็นภาพที่สวยงามมาก บรรยากาศรอบน้ำตกเนี่ยยามเช้านี้ก็สวยนะครับ นี่ก็ไม่ได้มาหลายปีแล้วล่ะครับ แต่ก็บรรยากาศก็สวยงามนะครับท่านผู้ชมนี่ เขามี เรือให้นั่ง นะ แล้วก็โอ้โหปลาตะเพียนเยอะมาก
โอ้โหให้สวย
ปลาตะเพียนเยอะมาก
ปลาจีน
ปลาตะเพียนหรือปลาจีน
ปลาจีน
อ๋อปลาจีน
ปลาจีนก็มีปลาดุกก็มีหูตัวใหญ่ <laughs> หูปลาดุก
กาโอ้ปลาดุกตัวเท่าควายเนี่ยโอ้ก้างมันเยอะเนี่ยปลาพวกเนี้ย นี่เขาเลี้ยงไว้นะโอ้ปลาแรดปลาอะไรอะปลาสวยงามอะ โอ้สวยมากเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆปลาคาร์ฟ
ปลาเนี่ยปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
นี่ นะโอ้สวยครับ หมู่ฝูงปลา ท่ามหน้าน้ำตกธารารักษ์ แม่สอด ตรงนี้อยู่เขตอำเภอพบพระครับ สวยมากเลยทีเดียวท่านผู้ชม
ปลาดุกอย่างครับ
ไหน
นั่นนั่นนั่นไปนู่นแล้ว
โอ้โหปลาดุกอะไรใหญ่ขนาดนั้นนี่มันพวก alien species นะเนี่ย
โอ้โหดูนั่นนั่นนั่น
โอ้ยตายแล้วปลาดุกใหญ่มาก เนี่ยมันเป็นไม่ใช่ปลาดุกพื้นเมืองไทยเนี่ยมันเป็นปลาดุกที่เขาเรียก
เขาเรียกบิ๊กอุยป่ะ
บิ๊กอุยแล้วมันกลายว่ามันเป็น alien species นะปลาเล็กปลาน้อยไม่ต้องมีเหลือแล้วมันกินหมดนะเนี่ย
โอ้โหดูตัวนั้น
ก็
เขาแขนเขาขาเขาน่อง
โอ้เนี่ยตัวหนึ่ง โอ้เยอะจริงๆ แล้ว
โอ้ยรู้ไหม
โอ้ยใหญ่มาก น้ำตกก็สวยปลาก็ใหญ่เนี่ย
เราไม่รู้ว่ามีอาหาร
อ๋อโอ้โหยิ่งจามเช้าอย่างนี้สวยมาก มันก็คงน่าจะแทงกันอยู่มั้ง
โอ้โหปลาดุกเยอะนี่ว่า อลังการ โอ้โหไม่แต่ปลาดุกว่ะ
โอ้ยพอโยนอาหารนี่ปลาดุกมาเยอะ
ปลาดุกเยอะว่ะเออโอ้โหปลาดุกทั้งนั้นเลย
ปลาตะ โอ้ยตรงนี้ปลาดุกทั้งนั้นเลยปลาดุกควายปลาดุกยักษ์
โอ้โหปลาดุกทั้งนั้นเลย
เอเลี่ยนสปีชีส์เลยทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้โหดูเลื้อยกันอยู่บนนั้นเลย
โอ้โห เฮ้ย
ตะเพียนเข้าไม่ถึง
นี่ถ้าเกิดคนลงไปนี่มันกินไปทั้งตัวเลยมั้ง
โอ้ยมันดันลอยขึ้นมาเลยเว้ย
โอ้ยบางตัวมันอ้าปาก โอ้โห
โอ้โหปากใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ยักษ์
โอ้ หมดหรือยังหมดโอเค นี่หน้าน้ำตกเจดีโคะหรือน้ำตกธารารักษ์เนี่ย มีฝูงปลาโอ้โหเยอะมาก เทเลยเอาเดี๋ยวเททีละอันเดี๋ยวเพื่อจะถ่ายคลิปอ่ะ
เอาเทแบบนั้นเทสิมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ไม่
เทไป
เอา เทเลยเอา เดี๋ยว นี่เราก็เอาอาหารมาโรยให้มันดูสิโอ้โห โอ้โห นี่ถ้ากระโดดลงไปนี่มันกินเราแน่ๆเลยเนี่ย อ่ะเอาออฟเอาตรงนี้มั่ง เอาเทเลย โอ้ปลาตะเพียนมันจะแย่งไอ้พวกปลาดุกไหวไหมเนี่ย
ถ่ายไงวะ
โอ้ปลาดุกเยอะมาก โอ้โห
โอเคเยอะใหญ่วะ
โอ้ปลาดุกดิ
เพียนใหญ่ขนาดนี้ ปลาดุกเนี่ยดูปลาดุกเนี่ย ไอ้ยาอย่างเราเรียกปลาทะเลปลาอะไรวะปลา